สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ 12360 INSIGHT รายการที่จะพาคุณทุกท่านอัปเดตข่าวสารทั้งในตารางและนอกตารางในประเด็นที่สำคัญเพื่อใช้ในการประกอบพิจารณาในการลงทุน พบกับผมนะครับตรินจากสถาบัน Good Market ที่จะมาพบกับทุกท่านนะครับในทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาช่วงเที่ยงถึงเที่ยง 12 นาทีนะครับสำหรับวันนี้วันจันทร์ที่ 15 กันยายนนะครับมาทบทวนกันดีกว่าว่าในสัปดาห์นี้นะครับมีข่าวอะไรบ้าง เริ่มต้นที่ช่วงเช้าของวันนี้นะครับก็มีการประกาศไปแล้วเรื่องของดัชนีการผลิตอุตสาหกรรมในประเทศจีนนะครับของเดือนสิงหาคมที่ออกมาคือน้อยเกินคาดและก็น้อยกว่าเดือนก่อนหน้านะครับสะท้อนให้เห็นว่าภาคอุตสาหกรรมของจีนอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างที่จะชะลอตัว เช่นเดียวกับยอดค้าปลีกนะครับในจีนในเดือนสิงหาคมก็ออกมาน้อยกว่าเดือนที่แล้วนะครับที่ถือได้ว่าออกมาอยู่ที่ 3.4% นะครับก็ยังสะท้อนให้เห็นว่าอัตราเงินเฟ้อหรือการจับจ่ายใช้สอยของจีนยังคงไม่กลับมานะครับตามปกตินะครับในคืนนี้นะครับต้องมาติดตามนะครับในช่วงเวลาทุ่มหนึ่งนะครับจะมีเรื่องของดัชนีการประกาศการผลิตในเขตนิวยอร์กนะครับประจำเดือนกันยายนนะครับที่คาดการไว้ว่า ดัชนีการผลิตนะครับใน รัฐของนิวยอร์กก็คือจะมีการอ่อนตัวลงนะครับจากเดือนสิงหาคมที่เกิดขึ้น แล้วก็ต้องติดตามนะครับในสัปดาห์นี้นะครับจะเป็น ข่าวนอกตารางก็คือจะเป็นเรื่องของการเจรจาการค้านะครับแล้วก็เรื่องของความมั่นคงนะครับระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับที่เจรจาต่อเนื่องนะครับจากวัน เพื่อให้ทันกำหนดนะครับในวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับในการประชุมครั้งนี้ก็คือวันที่ 14 ถึงวันที่ 17 นะครับที่กรุงมาดริดประเทศสเปนนะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยข่าวและก็ผลของการเจรจาจะมีปัจจัยที่สำคัญนะครับในการกำหนดทิศทางของราคา US ดอลลาร์และก็ราคาทองคำได้ด้วยนะครับในขณะที่วันพรุ่งนี้นะครับต้องติดตามในช่วงเวลาบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงครึ่งก็จะเป็นเรื่องของถ้อยแถลงของประธานธนาคารกลางยูโรนะครับก็คือคริสตินลากาดนะครับจะมีให้เรื่องของถ้อยแถลงอะไรบ้างที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็แนวโน้มแล้วก็ทิศทางของยูโรออกมาจะเป็นอย่างไร หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนะครับประกาศในการ คงอัตราดอกเบี้ยนะครับของยูโรโซนนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าสามารถควบคุมในเรื่องของเงินเฟ้อได้สำเร็จนะครับในขณะที่ว่าช่วงเวลาบ่ายโมงนะครับก็จะเป็นเรื่องของ ประเทศอังกฤษก็จะมาประกาศในเรื่องของรายได้เฉลี่ยนะครับใน 3 เดือนล่าสุดนะครับที่คาดการณ์ว่ารายได้เฉลี่ยจะปรับตัวสูงขึ้น แล้วก็ตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ที่คาดการณ์ไว้ว่าจะมีการปรับตัวเลขค่อนข้างมากอยู่ที่ 23,000 ตำแหน่ง 23,000 ตำแหน่งนะครับ ในขณะที่ว่าในช่วงเวลา 4 โมงนะครับก็จะเป็นเรื่องของดัชนีความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจของประเทศเยอรมนีซึ่งจะสะท้อนนะครับในเรื่องของยูโรนะครับในเรื่องของกลุ่มยูโรเนื่องจากว่าประเทศเยอรมนีก็คือถือได้ว่า1ใน2ประเทศนะครับที่มีปัจจัยทางเศรษฐกิจที่สำคัญกับโซนนะครับในขณะที่ว่าช่วงค่ำนะครับก็จะเป็นเรื่องของ CPI นะครับแต่เป็น CPI ในฝั่งของแคนาดานะครับที่มีการประกาศตัวประกาศนะครับว่า CPI ออกมาก็คือคาดการณ์ไว้ว่า CPI ทั่วไปนะครับจะอยู่ที่อัตราคงที่นะครับในเดือนสิงหาคม นะครับในขณะที่ว่าวันอังคารในช่วงค่ำนะครับของ ภาคสหรัฐอเมริกานะครับก็จะมีการประกาศในเรื่องของดัชนียอดค้าปลีกนะครับเรื่องของ Core CPI ที่ไม่รวมเรื่องของรถยนต์นะครับที่มีการคาดการณ์ไว้ว่า Core CPI จะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในขณะที่ว่ายอดค้าปลีกทั่วไปนะครับจะมีการปรับตัวลดลงนะครับแล้วก็วันพุธนะครับก็จะเป็น ในช่วงของบ่ายโมงนะครับก็จะเป็นการประกาศในเรื่องของ CPI เหมือนกันแต่ในฝั่งของอังกฤษนะครับที่มีการคาดการณ์ไว้ว่าสูงขึ้นอย่างคงที่อยู่ที่ 3.8 นะครับแล้วก็ตามด้วยถ้อยแถลงของประธานธนาคารกลางอังกฤษนะครับแล้วก็เรื่องของ หลังจากนั้นนะครับในช่วงค่ำนะครับในช่วงเวลา 20:45 ก็จะเป็นการประกาศอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับของประเทศแคนาดาที่คาดการณ์ว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายอยู่ที่ 2.5% แล้วก็ตามด้วยถ้อยแถลงนะครับของประธานธนาคารกลางของแคนาดานะครับในขณะที่ว่าในวันเดียวกันนะครับแต่ว่าถือว่าถ้าในบ้านเราก็คือจะเป็นเช้าตอนตีหนึ่งนะครับของวันที่ 18นะครับต้องติดตามข่าวนี้ให้ดีนะครับเรื่องของการประกาศอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับที่คาดการณ์ไว้ว่าจะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับอยู่ที่ 4.25% นะครับปรับลดลง 0.25% นะครับแล้วก็ตามด้วยเรื่องของรายงานการคาดการณ์เศรษฐกิจแล้วก็เอกสารแถลงอัตราดอกเบี้ยนโยบายและที่สำคัญในการประกาศครั้งนี้นะครับจะเป็นการประกาศในเรื่องของ dot plot นะครับว่ามีการคาดการณ์ว่าดอกเบี้ยจะมีการปรับลดในช่วงที่เหลืออีก2ครั้งในเดือนนี้ออกมาเป็นอย่างไรใน2ครั้งในปีนี้นะครับแล้วก็มีการคาดการณ์การปรับดอกเบี้ยในอีก2ปีข้างหน้าด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้น การประกาศในครั้งนี้ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญเลยทีเดียวนะครับนอกจากจะดูเรื่องของตัวเลขของอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่คาดการณ์ว่าอยู่ที่ 4.25 แล้วเอกสาร dot plot นะครับก็จะเป็นเอกสารที่สำคัญที่จะสามารถดูแนวโน้มและก็ทิศทางของอัตราดอกเบี้ยที่จะปรับลดลงในอีก2ปีข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นติดตามตัวเลขที่สำคัญแล้วก็ตามด้วยถ้อยแถลงของเจอโรม พาวเวลที่จะมาพูดหลังจากที่มีการประกาศประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นระวังความผันผวนของตลาดที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่มีการประกาศข่าวดังกล่าวด้วยนะครับในขณะที่ว่าในช่วงเวลาตอนตี 5นะครับของวันที่ 18 ก็จะมีการประกาศเรื่องของ GDP ของประเทศนิวซีแลนด์นะครับที่มีการคาดการณ์ไว้ว่า GDP จะปรับตัวลดลงนะครับอยู่ที่ 0.3% นะครับในขณะที่อัตราการจ้างงานนะครับแล้วก็การว่างงานนะครับของประเทศออสเตรเลียก็จะประกาศตามมาในเวลา 8:30 น.นะครับ ทีนี้มาดู Fed Watch 2 กันบ้างนะครับที่มีการอัปเดตล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้ก็คือณปัจจุบันนี้คือคาดการณ์ณปัจจุบันตามตารางนะครับก็คือมีการคาดการณ์ว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.25% นะครับในขณะที่ว่านักลงทุนเนี่ยนะครับก็มีความเชื่อมั่นนะว่าปัจจุบันก็คือมีโอกาสนะครับในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.25% อยู่ที่ 96.2% นะครับในขณะที่ว่ามีการคาดการณ์ไว้ว่าจะปรับลดมากกว่านั้นอยู่ที่ 0.5% นะครับณปัจจุบันก็อยู่ที่ 3.8% นะครับก็ตัวเลขก็คือค่อนข้างที่จะมีการปรับตัวนะครับลดลงนะครับจากวันที่ 12 นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ มาติดตามนะครับตัวของ Fed Watch 2 นะครับซึ่งจะค่อนข้างที่จะ ให้ ข้อมูลออกมาค่อนข้างที่จะ real flight แล้วครับแล้วก็ real time เลยทีเดียวนะครับในขณะที่ว่าวันพฤหัสต่อนะครับในช่วงค่ำนะครับในช่วง6โมงนะครับ GDP ก็ตาม มาด้วยของการประกาศอัตราดอกเบี้ยนโยบายอังกฤษนะครับที่คาดการณ์ว่าจะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่คงที่นะครับที่สังเกตได้ว่าจากเงินเฟ้อนะครับที่ค่อนข้างสูงเลยอยู่ที่3 จุดกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจในการปรับคงอัตราดอกเบี้ยของอังกฤษนะครับอยู่ที่ 4.0% นะที่ว่าตามธรรมเนียมนะครับของสหรัฐอเมริกาก็จะมีการประกาศจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์นะครับในช่วงเวลาทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็ตามด้วยดัชนีความเชื่อมั่นของการผลิตนะครับรัฐเพนซิลเวเนียที่มีการคาดการณ์ไว้ว่ารัฐเพนซิลเวเนียก็คือจะมีอัตราการขยายการผลิตที่ค่อนข้างดีขึ้นนะครับนี่คือความเชื่อมั่นเป็นการ สอบถามแบบสำรวจนะครับที่ทำขึ้นนะครับที่ว่าวันศุกร์นะครับก็จะเป็นเรื่องของการประกาศนะครับอัตราดอกเบี้ยนโยบายเช่นเดียวกันถือว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการประกาศอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับของหลายๆประเทศ ที่ของประเทศญี่ปุ่นเองก็มีการคาดการณ์ไว้ว่าจะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ก็คือคงที่ก็คืออยู่ที่น้อยกว่า 0.5% นะครับแล้วก็ตามด้วยเรื่องของถ้อยแถลงแล้วก็เรื่องของนโยบายแล้วก็เหตุผลใดในการตัดสินใจในการปรับในการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายก็จะมีการแถลงตามมานะครับในช่วงเวลาบ่ายโมงของวันศุกร์นะครับก็จะเป็นเรื่องของยอดค้าปลีกนะครับในฝั่งอังกฤษที่มีการคาดการณ์ไว้ว่ายอดค้าปลีกค่อนข้างที่จะมีการชะลอตัวนะครับแล้วก็ตามไปด้วยในช่วงค่ำนะครับของแคนาดานะครับก็จะตามไปด้วยเรื่องของยอดค้าปลีกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของยอดค้าปลีกแล้วก็สัปดาห์เรื่องของดอกเบี้ยนโยบายนะที่ว่าสหรัฐอเมริกานะครับในสัปดาห์นี้ก็แทบจะไม่มีข่าวอะไรนะครับนอกจากเรื่องของยอดค้าปลีกเช่นกันแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับเพราะฉะนั้นต้องติดตาม ข่าวเรื่องของข่าวนอกตารางนะครับในประเด็นการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็วันเสาร์นะครับก็จะมีการจัดประชุมนะครับเป็นการประชุมสภาคลังเศรษฐกิจยุโรปนะครับที่จัดขึ้นในวันที่ 20 กันยายนนะครับ ที่มาดูข่าวสารราคาทองคำกันบ้างนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ 15 กันยายนวันศุกร์ที่ผ่านมาราคาก็สามารถปิดบวกไปได้นะครับเพียงแค่ 9.5 เหรียญนะครับเนื่องจากว่าได้รับแรงหนุนนะครับจากการทรงตัวในแนวลบนะครับของ US ดอลลาร์นะครับประกอบกับตัวเลขความเชื่อมั่นของผู้บริโภคมหาลัยมิชิแกนที่ประกาศออกมาก็คือมีการปรับตัวดีขึ้นปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับที่จากเดิมอยู่ที่ 58.2 นะครับแต่ว่าก็ปรับตัว ลดลงนะครับอยู่ที่ 55.4 นะครับซึ่งทำให้ US ดอลลาร์มีการอ่อนค่านะครับแต่ว่าอ่อนค่าเพียงแค่เล็กน้อยนะครับเพราะว่าปัจจัยที่สำคัญนะครับตลาดยังมีความกังวลนะครับในเรื่องของการอ่อนค่าของแรงงานนะครับเนื่องจากว่าจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการ ว่างงานในสัปดาห์ที่ประกาศในวันพฤหัสก็คือมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะครับสอดคล้องกับตัวเลขของ Non-Farm นะครับที่อยู่ที่เพียงแค่ 20,000 กว่าตำแหน่งนะครับทำให้นักลงทุนคาดการณ์ว่าเฟดมีโอกาสมากในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับอยู่ที่ 0.25% ในวันที่ 17 กันยายนนี้นะครับเพื่อที่จะต้องการ รักษานะครับในเรื่องของสภาพเศรษฐกิจในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับเพื่อจะทำให้ ภาคเอกชนต่างๆนะครับสามารถมีโอกาสในการเข้ากู้ยืมเงินนะครับเพื่อจะสามารถฟื้นฟูเศรษฐกิจของในแต่ละบริษัทได้นะครับเลยมีความจำเป็นนะครับในการที่เฟดจำเป็นอาจจะต้องปรับลดอัตราดอกเบี้ยที่ 0.25% นะครับนอกจากนี้ปัจจัยบวกนะครับต่อราคาทองคำนะครับราคาทองคำช่วงเช้านี้นะครับมีการปรับตัวลดลงนะครับเนื่องจากว่าท้ายตลาดของวันศุกร์นะครับ US ดอลลาร์มีการแข็งค่าขึ้นนะครับเนื่องจากว่าแล้วก็ในขณะเดียวกันก็คือ bond yield พันธบัตร10 ปีนะครับที่ตัว bond yield ก็คือปรับตัวสูงขึ้นซึ่งหาก bond yield มีการปรับตัวสูงขึ้นก็แสดงเห็นว่ามีการเทขายพันธบัตรรัฐบาล10 ปีออกมานะครับซึ่งจะเป็นการ เมื่อเทขายพันธบัตรรัฐบาลออกมานะครับก็จะทำให้อัตราดอกเบี้ยของ bond yield ปรับตัวสูงขึ้นนะครับแล้วก็ US ดอลลาร์ก็คือแข็งค่าขึ้นแต่เป็นการแข็งค่าขึ้นเพียงแค่ชั่วคราวนะครับเนื่องจากว่านักลงทุนนะครับมีการปรับพอร์ตนะครับเนื่องจากว่าจะมีการประชุมนะครับแล้วก็แถลงเรื่องของการประชุมที่เกิดขึ้นนะครับในวันพฤหัสนี้นะครับเลยมีการปรับพอร์ตนะครับโครงสร้างออกมาใหม่นะครับในขณะเดียวกันนะครับในช่วงสุดสัปดาห์นะครับก็ได้อานิสงส์นะครับข่าวดีนะครับจากราคาทองคำนะครับหลังจากที่ปูตินเนี่ยนะครับก็ได้ออกให้คำมั่นสัญญาว่าจะสู้ต่อไปนะครับเพราะหากว่ายูเครนไม่มีการยกดินแดนดังกล่าวให้กับรัสเซียนะครับในขณะที่ว่าทรัมป์เองนะครับก็มีการประกาศในการเรียกร้องนะครับให้นาโต้นะครับร่วมกับทรัมป์นะครับในการที่จะเพิ่มภาษีนำเข้าจากจีนนะครับ 50-100% แล้วก็ลดการสั่งซื้อนะครับจากประเทศจีนเพื่อสร้างแรงกดดันทางด้านรายได้ให้กับรัสเซียในการที่รัสเซียจะสามารถใช้ในการทำสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนได้ทีนี้ดูทางเทคนิคกันบ้างนะครับราคาทองคำก็สามารถปรับทะลุขึ้นนะครับบริเวณตัว channel ของ downtrend ตัวนี้นะครับสามารถปรับขึ้นมาได้นะครับแต่ราคาทองคำก็ยังไม่สามารถที่จะยืนเหนือบริเวณตัวที่เป็น CHoCH ของ H1 นะครับที่อยู่ที่บริเวณราคา 3,657.5 นะครับหากไม่สามารถปิดเหนือขึ้นไปได้นะครับก็ยังคงมีทิศทางโครงสร้างของเทรนขาลงก็ยังถือว่ายังไม่สิ้นสุดนะครับแต่จะมีการเคลื่อนตัวออกไปด้านข้างคาดการณ์ว่าจะมีการเคลื่อนตัวออกไปด้านข้างในบริเวณกรอบสี่เหลี่ยม <coughs> ขออภัยครับ บริเวณกรอบสี่เหลี่ยมนะครับที่ประมาณ คาดการณ์เลยว่าจะมีการเคลื่อนตัว sideway นะครับอยู่ที่ 3,657.5 นะครับแล้วก็กรอบแนวรับด้านล่างอยู่ที่ 3,613 นะครับในช่วงระหว่างที่มีข่าวประกอบข่าวก่อนที่จะมีการประกาศนะครับตัวเลขของ การปรับลดอัตราดอกเบี้ยหรือว่าคงที่อัตราดอกเบี้ยนะครับการปรับอัตราดอกเบี้ยนะครับที่จะเกิดขึ้นในวันที่1นะครับ ขออภัยครับในตอนตีหนึ่งนะครับของวันที่18นี้นะครับเพราะฉะนั้นคาดการณ์ไว้ว่าราคาทองคำนะครับอาจจะมีการแกว่งตัวออกข้างนะครับเพราะฉะนั้นหากราคาทองคำสามารถปรับตัวร่วงลงมาในช่วงบริเวณ กรอบแนวรับด้านล่างนะครับก็มีโอกาสนะครับเนื่องจากว่ามีการฟอร์มนะครับตัวของ pattern นะครับตัวของ butterfly นะครับมีโอกาสที่ราคาทองคำก็สามารถดีดกลับขึ้นมาได้หน่อยหนึ่งนะครับแต่หากเดียวกันนะครับถ้าราคาทองคำสามารถยืนเหนือนะครับบริเวณจุด CHoCH นะครับที่ 3,657 ได้ก็จะมีโอกาสที่จะมีเป้าต่อนะครับสามารถมีโอกาสที่จะเคลื่อนที่ไปต่อได้นะครับอยู่ที่บริเวณกรอบแนวต้านด้านบนอยู่ที่ 3,670 นะครับเพราะฉะนั้นต้องมาติดตามนะครับแต่คาดการณ์ไว้ว่าน่าจะมีการเคลื่อนไหวนะครับในกรอบดังกล่าวนะครับในช่วงระหว่างที่มีการรอนะครับในการประกาศตัวเลขที่จะเกิดขึ้นนะครับทีนี้ตัวเลข เมื่อวัน ที่ 14 กันยานะครับที่ผ่านมานะครับทรัมป์ก็มีการโพสต์นะครับ ในโซเชียล Truth Social นะครับในการส่งข้อความถึงนาโต้นะครับที่ค่อนข้างออกมาอย่างเป็นทางการเลยทีเดียวต้องการเรียกร้องให้นาโต้และก็ประชาคมโลกนะครับในการใช้มาตรการในการคว่ำบาตรรัสเซียครั้งใหญ่นะครับโดยให้ทุกๆประเทศนะครับทั้งหมด 31 ประเทศรวมถึงสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับในการประกาศในการหยุดซื้อน้ำมันจากรัสเซียโดยสิ้นเชิงนะครับซึ่งหมายความว่าก็คือหยุดซื้อน้ำมันจากรัสเซียและหยุดซื้อน้ำมันจากอินเดียนะครับซึ่งอินเดียนำเข้าน้ำมันจากน้ำมันดิบจากรัสเซียแล้วมากลั่นนะครับเป็นน้ำมันเบนซินและก็ดีเซลแล้วก็ส่งขายกับสหภาพยุโรปนะครับเพราะฉะนั้นก็คือมีมาตรการในการต้องการที่จะหยุดนะครับการสั่งซื้อโดยสิ้นเชิงนะครับที่ทำประกาศออกมานะครับและนอกจากนี้ก็มีการวิจารณ์นะครับว่ากลุ่มนาโต้นะครับไม่มีความมุ่งมั่นในการเผชิญหน้าในการแก้ปัญหากับรัสเซียอย่างจริงจังนะครับซึ่งส่งผลทำให้รัสเซียเองมีความมั่นคงในการมีอำนาจในการต่อรองขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เสนอให้ นาโต้นะครับดำเนินการจัดเก็บภาษีนะครับจากจีน 50-100% นะครับเพื่อบังคับให้อิทธิพลในการหนุนหลังรัสเซียนะครับจากประเทศจีนหมดไปนะครับนอกจากนี้ก็ เป็นไปตามธรรมเนียมครับก็มีการประณามนะครับในเรื่องของไบเดนที่เป็นอดีตประธานาธิบดี และก็เซเลนสกี้นะครับประธานาธิบดีของยูเครนนะครับว่าเป็นผู้ทำให้สงครามมีการยืดเยื้อ และก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตล่าสุดอยู่ที่ 7,118 คนนะครับจากสัปดาห์ที่รัสเซียบุกโจมตียูเครนนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับก็ต้องมีข่าวที่ต้องติดตามนะครับในเรื่องของจีนและก็สหรัฐที่มีการประชุมเรื่องของเศรษฐกิจนะครับและก็เรื่องของความมั่นคงนะครับที่จะมีการจัดขึ้นที่กรุงมาดริดประเทศสเปนนะครับโดยมีนายสกอตต์เบเชสนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและก็หลี่เฟิงนะครับซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีของจีนในการเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ โดยวาระที่มีการหารือนะครับก็นอกจากจะเป็นเรื่องของการตกลงการเจรจาการค้ากันต่อนะครับเพื่อที่จะให้ทันนะครับใน deadline วันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับนอกจากนี้ยังรวมหัวข้อในเรื่องของความมั่นคงของชาตินะครับโดยเรื่องของการระบุในเรื่องของสถานะของ TikTok นะครับที่มีเจ้าของเป็นคนจีน แล้วก็เป็นเรื่องของการต่อต้านนะครับการฟอกเงินนะครับที่เกิดขึ้นในประเทศจีนนะครับในก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้าที่จะมีการประชุมในสัปดาห์นี้ทางจีนเองนะครับก็มีการสอบสวนอยู่ 2 ประเด็น ประเด็นแรกนะครับที่มีจีนมีการสอบสวนก็คือสอบสวนในเรื่องของการที่สหรัฐนะครับตัดสินใจในการขายชิปที่จะเป็นชิปประเภทแอนะล็อกนะครับไม่ใช่ชิปตัวที่ว่าใส่ในเซิร์ฟเวอร์แต่เป็นชิปเบื้องต้นเนี่ยนะครับชิปแอนะล็อกนะครับที่จะใช้ในเครื่องช่วยหูฟัง แล้วก็ชิปของตัวเราเตอร์แล้วก็เครื่องเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ ที่ถือว่าเป็น basic item นะครับที่มีการนำเข้าจากสหรัฐ แต่ว่าสหรัฐดันขายในราคาที่ต่ำเกินจริงนะครับซึ่งจะกระทบนะครับในเรื่องของ เรื่องของการค้าของจีนภายในประเทศเองนะครับเพราะฉะนั้นก็มีการเจรจามีการสอบสวนในประเด็นชิปที่ราคาถูกที่เกิดขึ้นนอกจากนี้นะครับก็มีการสอบสวนนะครับหลังจากที่ว่าสหรัฐนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีการประกาศ2รายชื่อบริษัทนะครับจากประเทศจีนนะครับเป็นบริษัทที่อยู่ใน Entity List เลยนะครับที่คือเป็นบริษัทที่มีการห้ามไม่ให้มีการซื้อและก็มีการเข้าถึงเทคโนโลยีของสหรัฐในการประกาศรายชื่อทั้งหมด23บริษัทจากประเทศจีนนะครับเพราะฉะนั้นก็ทางจีนก็คือมีการสอบสวนในประเด็นดังกล่าวนะครับ ซึ่งเรื่องที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้คือมีเพียงแค่การจัดจำหน่ายเนี่ยเพียงแค่ไม่กี่บริษัทในประเทศจีนนะครับที่เป็นการอนุญาตให้มีการผ่อนปรนนะครับเพราะฉะนั้นแต่ในขณะเดียวกันสหรัฐดันเพิ่มรายชื่อนะครับกับบริษัทจีนที่ไม่อนุญาตให้มีการซื้อขายได้โดยตรงซึ่งหากจำเป็นที่จะต้องมีการซื้อขายต้องขออนุญาตจากกระทรวงพาณิชย์จากสหรัฐก่อนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือประเด็นที่จะมีการพูดคุยนะครับในสัปดาห์นี้ที่เรื่องของความกังวลของ TikTok กันบ้างนะครับเท้าความในเรื่องของ TikTok นะครับที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกานะครับโดยทรัมป์นะครับมีการอ้างสิทธิ์จริงๆเรื่องนี้มีตั้งแต่ในสมัยปี 2017 สมัยทรัมป์1นะครับโดยการอ้างสิทธิ์โดยการใช้บังคับกฎหมายนะครับที่ชื่อว่า CFIUS ซึ่งเป็นกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงนะครับให้มีการตรวจสอบบริษัท ByteDance นะครับของจีนที่บริษัท ByteDance นะครับมีการซื้อนะครับเรื่องของ TikTok ลิขสิทธิ์ของ TikTok นะครับมาจากบริษัท Musical.ly นะครับก็คือเป็นบริษัทของจีนเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จัดจำหน่ายนะครับแล้วก็มีการเผยแพร่นะครับแอปพลิเคชันดังกล่าวนะครับไปในสหรัฐแต่ประเด็นที่สำคัญนะครับเนื่องจากว่า ความกังวลที่สหรัฐมีก็คือเนื่องจากว่า ตัว user นะครับทุกๆ user ที่มีการใช้ในประเทศสหรัฐจำเป็นจะต้องส่งข้อมูลดังกล่าวนะครับไปยังประเทศจีนนะครับซึ่งเป็นประเทศของผู้ที่มีการผลิต TikTok นะครับไปยังเซิร์ฟเวอร์ของจีนนะครับเพื่อจะใช้ในการกระบวนการในการวิเคราะห์นะครับในเรื่องของสังคมพฤติกรรมนะครับเพราะฉะนั้นก็ทางสหรัฐเองก็มีความกังวลว่าอาจจะนำไปใช้นะครับในเรื่องการรวบรวมนะครับ database ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองและก็เป็นการแผนในการสอดแนมนะครับของคนในสหรัฐเองนะครับในขณะที่ว่าประเทศจีนนะครับก็มีการควบคุม TikTok นะครับแม้ว่าจะมีสำนักงานใหญ่ๆอยู่ในหลายประเทศนะครับแต่ในขณะเดียวกันทุกๆสำนักงานใหญ่ในแต่ละประเทศก็จะมีการส่งข้อมูล Database นะครับไปให้ทางเซิร์ฟเวอร์ในสหรัฐอเมริกานะครับเลยเป็นที่มาว่าทำไมนะครับ สหรัฐอเมริกาค่อนข้างกังวลนะครับในเรื่องของความมั่นคงนะครับหากข้อมูลของ Database ของสหรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ User ที่ใช้ในสหรัฐนะครับไปรวมอยู่ที่ในประเทศจีนก็จะมีผลหลายๆอย่างตามมานะครับเพราะฉะนั้นสหรัฐเองก็มีการตั้ง เงื่อนไขนะครับโดยการกำหนดให้1คือทางจีนนะครับจะต้องขายนะครับลิขสิทธิ์ TikTok ให้กับบริษัทในสหรัฐนะครับเพื่อสหรัฐจะได้ใช้ในแอปพลิเคชันเพื่อคนสหรัฐเองนะครับหรืออีกอันนึงคือจะเป็นการเสนอบริษัทลูกในสหรัฐแต่จะต้องมีการใช้เซิร์ฟเวอร์นะครับในสหรัฐเองเท่านั้น นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของการต่อต้านการฟอกเงินนะครับสหรัฐนะครับมีความเรียกร้องให้จีนนะครับติดตามรายงานธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับบริษัทของจีนทั้งหมดทั้งที่เป็นบริษัทจีนที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาและบริษัทจีนที่อยู่ในประเทศจีนเองนะครับโดยจำเป็นจะต้องเผยแพร่นะครับในเรื่องของแหล่งเงินทุนและก็ค่าใช้จ่ายของแต่ละบริษัทออกมาอย่างโปร่งใสและก็ยุติธรรมนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ลดความเสี่ยงจากเงินผิดกฎหมายนะครับเข้าสู่กระบวนการ เข้าสู่บริษัทและบริษัทดังกล่าวหากอยู่ในสหรัฐก็เท่ากับว่าเป็นการฟอกเงินส่งเงินผิดกฎหมายเข้ามาสู่บริษัท เข้ามาสู่ในสหรัฐนะครับในขณะที่จีนเองนะครับก็มีการกล่าวแย้งนะครับเนื่องจากว่าจีนเองก็มีกฎหมายในการต่อต้านการฟอกเงินของเขาเองครับเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังเป็นความโปร่งใสเรื่องของความโปร่งใสที่ยังไม่ค่อยตรงตามมาตรฐานของที่สหรัฐต้องการนะครับเพราะฉะนั้น2เรื่องนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องอีก2เรื่องที่จะมีการเจรจาในครั้งนี้นอกเหนือจากเรื่องของการเจรจาการค้านะครับระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับนอกจากนี้ก็จะมีข่าวอีกเรื่องนึงคือเรื่องของการที่ทรัมป์นะครับตัดสินใจในการยื่นอุทธรณ์นะครับในการปลดลิซ่าคุกนะครับหลังจากผ่านกระบวนการของศาลชั้นต้นนะครับใน time frame ตอนนี้ก็คือว่า หลังจากนี้ก็คือศาลชั้นต้นนะครับก็ออกคำสั่งตัดสินมาเรียบร้อยแล้วนะครับในวันที่9กันยายนว่าลิซ่าคุกก็คือไม่มีความผิดนะครับในกระบวนการตอนนี้วันที่13กันยายนทรัมป์ก็ตัดสินในการยื่นนะครับต่อศาลอุทธรณ์ให้พิจารณาคำสั่งใหม่นะครับในขณะเดียวกันก็มีการยื่นออกไปอีกศาลหนึ่งก็คือเป็นศาลฉุกเฉินนะครับที่ทำยื่นต่อที่ศาลสูงสุดให้มีการพิจารณาในเรื่องนี้ทันทีนะครับในเรื่องของหลังจากที่ศาลชั้นต้นนะครับตัดสินเรียบร้อยแล้วว่าคุกก็คือไม่มีความผิดเพราะฉะนั้นก็คือต้องมีการคืนตำแหน่งนะครับให้ลิซ่าคุกสามารถกลับเข้ามาในตำแหน่งได้แล้วก็ไม่มีเข้าข่ายนะครับในการคุ้มแล้วก็ไม่เข้าข่ายนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า สิ่งที่ทำฟ้องนะครับเนื่องจากว่าในปี2021 เดือนกรกฎาคมนะครับก่อนที่ว่าลิซ่าคุกนะครับจะได้เข้ามาดำรงตำแหน่งในสมาชิกเฟดนะครับลิซ่าคุกนะครับได้มีการใช้บ้าน2หลังนะครับเป็นบ้านแห่งๆแล้วก็คอนโดอีกแห่งหนึ่งนะครับจดนะครับเป็นที่อยู่อาศัยหลักนะครับ2ที่โดยมีวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อจะได้อัตราดอกเบี้ยของทั้ง2หลังนะครับ ในค่อนข้างที่จะต่ำแล้วก็เรื่องของเงินดาวที่ค่อนข้างที่จะต่ำและอีกอันนึงคือสามารถยกเว้นภาษีได้หากมีการขายบ้านออกไปนะครับเมื่อมีการขายบ้านหรือขายคอนโดไปบ้านหลังแรกเท่านั้นนะครับที่อยู่อาศัยหลักนะครับหลังแรกออกไปก็จะสามารถไม่ต้องเสียภาษีนะครับจากกำไรที่ได้จากการขายบ้านนะครับแต่ว่าสิ่งที่ลิซ่าคุกทำก็คือเกิดขึ้นนะครับในปี 2021 ก่อนที่ลิซ่าคุกจะมาดำรงตำแหน่งนะครับในปี 2022 นะครับในฐานะของผู้ว่าการเฟดนะครับเพราะฉะนั้นถือได้ว่ากระบวนการดังกล่าวเกิดขึ้นก่อนนะครับก่อนที่ลิซ่าคุกดำรงตำแหน่งศาลเลยมีความตัดสินว่าไม่มีความผิดนะครับ ในขณะที่ว่าใน FOMC นะครับมาเท้าความกันบ้างนะครับเรื่องก็คือสมาชิกของ FOMC มีทั้งหมด 12 ท่านด้วยกันนะครับแน่นอนว่า 7 ท่านก็คือจะเป็น 7 ท่านประจำนะครับลิซ่าคุกก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ว่าการเฟดนะครับในขณะที่ว่า อีก 5 ท่านก็จะเป็น 5 ท่านที่มีการหมุนเวียนกันนะครับทั้งหมด 11 สาขาทั่วสหรัฐอเมริกานะครับ ยกเว้นสาขานิวยอร์กเนื่องจากว่าสาขานิวยอร์กก็คือจะมีเจอโรมพาเวลนะครับซึ่งมานั่งเป็นประธานธนาคารกลางเฟดนะครับธนาคารกลางเฟดเพราะฉะนั้นในการโหวตนะครับในเรื่องของการปรับขึ้นปรับลดอัตราดอกเบี้ยหรือคงอัตราดอกเบี้ยนะครับสมาชิกท่านนี้ก็จะมีคะแนนนะครับในการโหวตและก็มีการวางแผนในเรื่องของการ ปรับคาดการณ์นะครับในอัตราดอกเบี้ยในครั้งหน้าอย่างไร และการประชุมครั้งนี้ก็มีความสำคัญนะครับ เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ dot plot นะครับเรื่องของ dot plot ก็คือเอกสารชุดนี้นะครับ dot plot ตัวนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของกราฟที่จะแสดงเรื่องของการคาดการณ์ว่าอัตราดอกเบี้ยของนโยบายของสมาชิกทั้งหมด 12 ท่านออกมาเป็นอย่างไรนะครับก็จะมีการคาดการณ์เอาไว้นะครับว่าเนี่ยมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับทั้งหมดก็จะมีการพลอตนะครับเรื่องของการให้คะแนนของตัวเองออกมาเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ dot plot ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับในเดือนมิถุนายนที่ล่าสุดที่ผ่านมา ในครั้งนี้นะครับจะออกมาอีกครั้งหนึ่งก็คือจะเป็น dot plot ที่จะเกิดขึ้นในเดือนวันที่ 16 กันยาการประชุมวันที่ 17 กันยาที่บ้านเราก็คือถ่ายทอดวันที่ 18นะครับแล้วก็จะมีการประกาศ dot plot อีกทีหนึ่งในเดือนธันวาคมนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขตัวนี้จะมีนัยยะที่สำคัญนะครับต้องดูว่าโดยรวมนะครับมีการคาดการณ์ว่าอัตราดอกเบี้ยน่าจะอยู่ที่เท่าไหร่อย่างเช่น ปี 2025 นะครับคาดการณ์ไว้ว่าออกประกาศโดยส่วนใหญ่ก็คือจะลงความเห็นไว้ว่าอัตราดอกเบี้ยนะครับจะอยู่ที่ต่ำกว่า 4.0 นะครับเพราะฉะนั้นต้องมารอดูว่าในปลายปีนี้นะครับจะตรงกับตามที่ว่าเฟดมีการ เผยแพร่ dot plot ออกมาหรือไม่ ในขณะที่ว่าปลายปีหน้าในขณะที่ว่าปีหน้านะครับก็คาดการณ์ไว้ว่าอัตราดอกเบี้ยอยู่ระหว่างต่ำกว่า 3.5 นะครับในปัจจุบันแล้วก็อยู่ที่ระหว่าง 4.0 นะครับต้องดูประมาณ ตัวเลขของ average ตัวนี้นะครับว่าอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ในประมาณปี 2027 ก็จะมีการคาดการณ์ว่าอัตราดอกเบี้ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ต่ำกว่า 3.5 นะครับเพราะฉะนั้นต้องมาดูนะครับว่าตัวเลข ที่สำคัญออกมาเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นความเป็นอิสระของเฟดนะครับจะมีความสำคัญมากในการโหวต dot plot แล้วก็การกำหนดนะครับในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับหากเฟดมีความเป็นอิสระก็จะให้นักลงทุนมีความเชื่อมั่นนะครับในเรื่องการเงิน หากเฟดไม่มีการแทรกแซงในการตัดสินใจอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงจากการแทรกแซงก็จะมีโอกาสทำให้เกิดเงินเฟ้อที่สูงขึ้น และเกินที่จะควบคุมนะครับและจะทำให้ US อ่อนหรือว่าแข็งค่าได้ตามที่เฟดตามที่ทรัมป์ต้องการนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยต้องป้องกันนะครับไม่ต้องการให้มีความเสี่ยงจากการแทรกแซงของการ ความเป็นอิสระของเฟดนะครับจากกระบวนการการทำของโดนัลด์ทรัมป์นะครับนอกจากนี้นะครับก็จะมีเรื่องของการประกาศนะครับในการเตรียมหาประธานเฟดคนใหม่ต่อจากเจอโรมพาวเวลที่จะหมดวาระในเดือน พฤษภาคมในปีหน้านะครับในวันที่ 13 กันยายนสกอตต์เบเชสรัฐมนตรีการคลังนะครับก็มีการ interview นะครับในการพบกับตัวรีของ Leader นะครับที่เป็นประธานของบริษัทเอกชนนะครับ BlackRock นะครับในการเหมือนกับหาแคนดิเดตทั้งหมดนะครับมาเป็นตัวแทน เพื่อจุดเป็นตัวแทนนะครับของตัวเจอโรมพาวเวลที่จะพ้นวาระในปีหน้านะครับโดยณปัจจุบันนะครับก็คือมี4แคนดิเดตที่ถือว่าต้องตาต้องใจนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นตัวของริกไรเดอร์นะครับก็คือ เป็นประธานของ BlackRock อีกคนนึงก็คือเป็นคริสโตเฟอร์วอลเลอร์คริสโตเฟอร์วอลเลอร์ก็คือเป็นสมาชิกคนหนึ่งนะครับของเป็นสมาชิกหลักนะครับก็คือทำงานอยู่ณปัจจุบันเป็นผู้ว่าการเฟดนะครับเลขท่านหนึ่งก็คือจะเป็นเควินวอชเควินวอชนี่เคยเป็นอดีต เป็นสมาชิกของเฟดนะครับก็คือคล้ายๆกับคริสวอลเลอร์แต่คริสวอลเลอร์ก็คือจะเป็นคนที่ดำรงตำแหน่งอยู่นะครับแล้วก็แคนดิเดตอีกท่านหนึ่งครับที่น่าสนใจก็คือเควินเฮสเซตเควินเฮสเซตคนนี้ก็คือจะเป็นคนที่มีนโยบายที่บอกให้ทรัมป์มีการปรับ ภาษีนำเข้านะครับในเรื่องของ reciprocal tariff ในวันที่ 2 เมษายนนะครับแล้วก็คือจะมีนโยบายในเรื่องของการปรับภาษีที่ค่อนข้างที่จะ hardcore เลยทีเดียวนะครับต้องการจะเปลี่ยนแปลงทิศทางของสหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้นนะครับทั้งหมดคือ 4 ใน 11 รายชื่อแคนดิเดตนะครับที่จะมาเป็นประธานเฟดคนใหม่นะครับเพราะฉะนั้นตลาดก็คือใช้ความสนใจนะครับกับคนที่ค่อนข้างที่จะมีแนวคิดที่ค่อนข้างจะเป็น hawkish นะครับเพราะฉะนั้นต้องมาติดตามดูนะครับว่าหลังจากนี้ก็คือว่าทรัมป์นะครับจะมีมาตรการนะครับออกมาจะเป็นอย่างไรในการควบคุมนะครับในเรื่องของการทำงานของเฟดในเบื้องต้นออกมาเป็นอย่างไร และนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็คือข่าวที่เกิดขึ้นในรายการ 12360 INSIGHT สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามชมครับและพบกันใหม่ในครั้งนะครับในทุกวันจันทร์พุธศุกร์สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ